ละคร Are Sakura ตอนสาวใช้สุดป่วนกับชายหนุ่มเจ้าของบ้าน แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าสาวใช้ของเรากำลังจะมาถึงแล้วไง นี่มันก็ปาเข้าบ่าย 2แล้วนะทำไมไม่มาอีกล่ะเนี่ย
เดี๋ยวก็มาจ้ะลูก
ตายแล้ว โอ้โห นี่มันก็บ่าย 2นี่นะโอ้ยกว่ารถจะพามาส่งถึงบ้านอยู่ตั้งไกล มาบ้านในเมืองมันก็จะลำบากอย่างนี้นี่เองนะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่นเจ้าของบ้านจะเป็นยังไงไหมเนี่ยจะถูกหักเงินตั้งแต่วันแรกหรือเปล่า เธอคือพบฉันข้างบนนี้ เดี๋ยวนี้ วิตายแล้ว เรียกแบบนี้ต้องหักเงินเดือนชัวร์เลยถือถ้าถูกหักเงินเดือนทำยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่นะ เราไม่มีทางถูกหักเงินเดือนหรอก ขอโทษนะคะ คุณ ผมชื่อว่า องศา และเธอล่ะชื่ออะไร ฉันชื่อมะนาวค่ะ งั้นฉันแบบเดียวสิ เธอต้องเคลียร์กับฉันก่อน นี่มาใส่งี้ได้ยังไง รู้ไหม เธอต้องมาก่อน8 โมงเช้านะ นี่ ตอนเนี้ยบ้านฉันอยู่ชนบทจะให้มาเช้าขนาดนั้นน่ะมันคงไม่ได้ปะ อย่ามาเถียงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นายต่างหากเราไม่ต้องมาเถียง แหมให้ฉันเป็นแม่บ้านให้ หรือว่าจะให้ฉันออกตอนนี้เลยล่ะก็ได้
โอ๊ยพอพอพอลูกพอได้แล้ว เอาเป็นว่าหนูมะนาวไปทำความสะอาดดีกว่านะ
ค่ะคุณนาย ฉันก็ไม่อยากอยู่ต่อหน้าผู้ชายที่ไม่เข้าใจผู้หญิงหรอกนะคะ อะไรวะเนี่ย บ้านก็ต้องหรูต้องรวย แต่จิตใจเจ้าของบ้านเป็นแบบนี้ก็ไม่โอเคนะ ช่างมันเถอะทำความสะอาดตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดสระน้ำดีกว่า บ้านเนี่ยก็สวยเหมือนกันเนี่ย แต่ตกตรงที่เจ้าของบ้านอะใจร้ายชะมัด โอเค เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดสระน้ำดีกว่า ตรงนี้ก็น่าจะสะอาดแล้วนะ บ้านก็สวยจริงๆนั่นแหละ โอ้โหสระน้ำโคตรหรูเลย ว้าว โอ๊ย ไม่นะ ลื่น ระวังด้วยสิ มาทำงานที่เนี่ย อย่าป่วนนัก นี่นาย ทำไม เวลาฉันอยู่ใกล้เขา ทำไมหัวใจฉันเต้นแรงขนาดนี้ หรือว่าฉันรักเขา และถ้าบางทีฉันอาจจะได้เป็นคุณหนูก็ได้ โอ๊ยผลักฉันทำไมเนี่ย นี่ ฉันบอกให้เธอเนี่ย รีบออกไปแล้วไปทำความสะอาด มัวทำอะไรอยู่ฮะ แหมฉันควรตัดเงินเดือนดีไหมเนี่ย ทำไมเวลาฉันอยู่ใกล้เธอ หัวใจฉันจะเต้นแรงขนาดนี้วะ ไม่จริงหรอกนะฉันไม่ได้แอบชอบเธอสักหน่อย เฮ้ย ช่างมันเถอะ รีบไปหาอะไรกินในครัวดีกว่า และเดี๋ยวต้องออกไปทำธุระข้างนอกด้วย อุ๊ย ถ้าเขารักฉันขึ้นมาจริงๆนะ ฉันเนี่ยอาจจะได้เป็นคุณหนูของบ้านนี้ และจะได้แต่งตัวรวยๆของแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมมีรถหรูๆมีบ้านหรูๆใช้ และก็จะซื้อบ้านให้พ่อแม่ด้วย พ่อแม่ต้องภูมิใจแน่ๆเลย นี่สินะ ที่มาของคิดให้ไกลไปให้ถึง ว้าว ฉันจะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้เลย คุณองศาจะต้องรักฉัน ว้าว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 คิดไม่ได้ว้าย ตกเสยเลยโอ้ยคิดเพลินไปหน่อย ขึ้นไปบนนี้ดีกว่า ชุดก็เปียกแล้ว ไปเปลี่ยนชุดสักหน่อยดีกว่า ชุดก็อยู่ที่บ้าน ก็ต้องกลับรถไปเอาอีกสินะ เฮ้ย อดคิดไม่ได้เลยแฮะ ว่าถ้าเขารักฉันขึ้นมาจริงๆเนี่ย จะเป็นยังไง ฉันอาจจะได้เป็นคุณหนูหรือเปล่านะ จากที่ฉันเคยเห็นเขาเป็นคนร้าย ฉันก็กลับมองเขาเป็น สุภาพบุรุษที่แสนดีหรือเทพบุตร โอ้ยคิดไม่ถูกเลยว่าจะคิดว่าอะไรดี เขาว่าดีทุกอย่างเลยนะ ว้าย อะไรเนี่ย ฉีดน้ำทำไม นี่ ตรงนี้เป็นที่ของฉัน เธอต้องไปทำความสะอาดในครัวโน่น โอ้ยพอปิดน้ำก่อนปิดปิดปิดโอ้ยอะไรของนายเนี่ยฉันไปละ โอ้ยเมื่อกี้กำลังคิดดีๆอยู่เลย ไปเอากระเป๋ากลับบ้านดีกว่า อะไรวะเนี่ย ผู้ชายอะไรไม่รู้ทำร้ายแต่ผู้หญิง เฮ้ย อีกไกลเลยกว่าจะถึงบ้านเนี่ย มันต้องเดินอีกกี่ก้าวอีกกี่เท้าเนี่ย โอ้ย งั้นเดินไปเรื่อยแล้วกัน เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ น่าจะดึกๆกันนะกว่าจะถึง ทางก็โคตรไกลเลย นี่แหละดุฉันอยู่ได้ ถ้ารู้นะว่าบ้านฉันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนายได้รู้แน่ ว่าฉันอะลำบากแค่ไหนในการไปบ้านนายน่ะ โอเค อีกนิดเดี๋ยวก็จะถึงละ เอ้ย นี่นายเป็นใครอะมาทำร้ายฉันทำไม
เอาเงินมาฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่เอามาแล้วก็แกตายแน่
งั้นเหรอ ฉันไม่มีทางให้แกหรอก ฝันไปเถอะ ใครก็ได้ ช่วยด้วย คนที่อยู่แถวนี้ช่วยฉันด้วย อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ๊ย นี่ โอ๊ย อะไรน่ะ นั่น แม่บ้านที่ชื่อมะนาวนี่นา ฉันต้องไปช่วยหน่อยแล้ว ทำร้ายผู้หญิงงั้นเหรอ แกตาย นี่แน่ทำร้ายผู้หญิงเหรอ แกได้เจอฉันแน่ นี่แน่ โดนไปซะ
เฮ้ย แกเป็นใครวะ
ไม่เป็นไรนะมะนาว ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเอง ถ้าเธอตายแล้วฉันจะอยู่กับใครล่ะ ที่ผ่านมา ฉันแอบมีใจให้เธอตลอดเลยนะ ถ้าเธอฟื้น ฉันจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน มะนาว ฉันรักเธอ หลังจากที่ฉันได้ออกมาจากโรงพยาบาล เราสองคนก็ได้คบหากัน และตกลงที่จะแต่งงานกัน มะนาวครับ ผมดีใจมากที่มาถึงวันนี้ ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ที่วันนี้มาถึง ฉันรักคุณนะคะ